วันนี้ก็ผมอะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะฮะวิธีการ ไม่ใช่วิธีการนี่เป็น trick นะฮะเป็น trick วิธีการ หลบ monster นะฮะจาก พวกที่แบบพวก creeper พวกนี้ครับที่มันมาตีเรานะฮะนะครับ เราก็จะโดนระเบิดใช่ไหมครับตายนะฮะ ผมเลยจะมาสอนวิธีการหลบหลีกพวก monster พวกนี้ครับ ว่าจะหลบหลีกที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ ถึงจะรอดจากมันได้นะฮะ โอเค ซึ่งก็นะฮะไม่ได้ถ่ายตั้งนานนะฮะเนื่องจากไม่สบายด้วย แล้วก็ไม่มีเวลานะฮะ ก็ว่า ตอนนี้ก็ เกือบ จะ5 ทุ่มนะฮะก็ถ่ายดีกว่านะฮะเดี๋ยวไม่มีคลิปลงตั้งนานแล้ว นะฮะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการรีรอแล้วก็เสียเวลา ต่างๆนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะโอเค ปกตินะฮะพวก creeper นะฮะเวลาที่มันตีเราอะก็คือว่าเราไปตีมันใช่ไหมครับ มันจะระเบิด อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าตรงบริเวณนั้นนะครับ มีหญ้าอยู่นะฮะ มีหญ้าอย่างนี้นะฮะ ต้องมีหญ้าต้องมีหญ้าที่ขึ้นมา2บล็อกตรงนี้นะฮะ เขาจะเรียกว่า double tall grass นะฮะ เรียกยังไงก็ช่างนะฮะผมอ่านอย่างนี้แหละ นะฮะก็คือ นี่ครับถ้าสมมุติคุณตี monster ปุ๊บ ชึบแล้วก็หนีเข้าไป ในพุ่มหญ้าเนี่ยครับ แบบหนึ่งนะฮะ ขอลองใหม่ก่อน นี่ครับ เราก็ตีมัน นี่ครับเห็นไหมครับ monster มันจะตีเราไม่ได้ฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ครับที่ monster นะฮะ มันหลุดรอดมาจากพุ่มหญ้านี้ได้นะคือว่ามันจะระเบิดทันที นะฮะ ซึ่งสาเหตุนะฮะที่ monster มันระเบิดใส่เราไม่ได้นะนั่นก็คือ monster เนี่ยฮะถ้าเทียบเหมือนกับเราเนี่ย สมมติ creeper อยู่ข้างหน้าผมใช่ไหม ผมอยากจะตี creeper ในดงหญ้าอย่างเงี้ยที่เป็นแบบหญ้าของสูงเนี่ย ถามผมตีได้ไหมเนี่ย ผมกดตีปุ๊บผมก็กดตีไม่ได้มันจะเป็นการทุบบล็อกหญ้านะฮะ ซึ่ง เราตีมันไม่ได้นะฮะคือว่าเราตี monster ไม่ได้ monster ก็ตีเราไม่ได้เช่นกันนะฮะ แล้วถ้าเราอยากตี monster เราทำไงเราก็ทุบบล็อก เราก็ทุบเจ้าบล็อกหญ้าออกใช่ไหมครับแล้วเราค่อยตี monster แต่ทีเนี้ยครับ เราทุบบล็อกหญ้าออกก็จริงเราตี monster ได้ แต่ monster มันทุบบล็อกหญ้าไม่เป็นครับก็คือจะเอายังไงดี คืออยากจะอธิบายว่า คือถ้าเราหลบตามพวกบล็อกหญ้ามันนะครับ monster มันจะโจมตีเราไม่ได้ครับเราก็โจมตี monster ไม่ได้เช่นเดียวกัน นะฮะ มันคือสาเหตุนะที่ monster มันคือสาเหตุที่ creeper มันไม่ระเบิดไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจก็คือเอาง่ายๆคือว่า ถ้าคุณหนี monster นะฮะจากที่ไหนก็ตามนะฮะ ให้คุณมาหลบอยู่ตามพุ่มหญ้าอย่างนี้นะฮะ คุณก็จะรอดจากพวก monster นะหรือไม่จำเป็นฮะว่าคุณต้อง หลบตามพุ่มหญ้าอย่างนี้ก็ได้นะฮะคุณอาจจะหลบตาม ดอกไม้อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ที่มี พื้นที่2บล็อกขึ้นไปนะฮะ อย่างเงี้ยครับคุณหลบอย่างนี้ก็ได้ครับหลบอยู่ในนี้ครับ แค่นี้ครับหรือว่าจะเป็น ในดอกต้นไม้อย่างนี้ก็ได้ครับ ต้นไม้ต้นโรสอย่างนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่ คุณจะเลือกเลย นะฮะ trick นี้ครับผมก็เอามาจากช่อง MCPE ไหมนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ คลิปของเขาเอาไว้ด้านล่างนะฮะเพื่อให้เครดิตลิขสิทธิ์เขานิดหน่อย นะฮะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละนะฮะ ก็ เดี๋ยวพยายามนะผมจะพยายามลงคลิปให้ เร็วกว่านี้แล้วกันนะฮะโอเคเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะฮะ ก็สวัสดีครับ